ที่ตากผ้าแบบพวงนะทำง่ายๆเลยยี่สิบบาทนี่วันนี้ผมจะมา ดี ไอ วาย สำหรับคนที่แบบว่าต้องตากเสื้อในกางเกงในถุงทงถุงเท้าเสื้อผงเสื้อผ้าเด็กใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราซื้อสำเร็จปุ๊บอะเห็นไหมเวลาตากนานๆมันจะกรอบมันจะแตกง่ายถูกป่ะ
ถูก
ใช่ยิ่งไงแบบว่าเนี่ย
นี่ตัวหนีบเลยแบบนี้เนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันแตกง่ายใช่ไหมสำหรับที่ซื้อมาเป็นพวงๆอะ
ใช่ ใช่
ผมแนะนำนะไปซื้อเลยร้านยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทนี่
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบหกตัวได้สิบหกอันแบบเนี้ยเนี่ยได้สิบหกอันยี่สิบบาทเราก็มาทำแบบนี้
ยี่สิบบาท
ทำไมผมถึงแนะนำให้ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรเราสามารถทำตรงนี้ได้หนึ่งข้างในได้หนึ่งมาดูข้างในเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะมีแบ่งชั้นนี่นี่
อ๋อ มันเป็นหลายชั้นอ่าใช่
มันจะมีความห่างให้ด้วยได้ใช่ไหมเห็นไหม
ผ้าจะแห้ง
ทำทำนอกในได้
อ่า
วิธีการทำนี่ลวดมาเลยหนาหนาทนทน โอเค เราก็มามัดแบบนี้เลยก็ปึ๊บแบบไม่ต้องคิดอะไร เนี่ย
มีครีมสักหนึ่งอันนะจะเฟี้ยวมาก
โอ้โหแบบทำเองว่ามันจะพังง่ายป่ะแบบเนี้ย
โอ้โหกระลวดขึ้นสนิมขาดอ่ะ น่าจะประมาณห้าหกปีอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูนะเสร็จแล้ว นี่ให้เรานำนี่ มาร้อย ปั๊บแบบนี้
อ่า ร้อยผ่านตัวคล้องข้างในนะครับ
ใช่ หรือเราจะทำก่อนแล้วเราค่อยมาทำแบบนี้ก็ได้เนี่ย
อ่า
เสร็จแล้วนี่เรามัดเลย เนี่ย มัดแบบง่ายๆนี่เห็นไหมเป็นงาน ดี ไอ วาย เห็นปะแค่นี้เองอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จกันไปดูวิธีการร้อยนี่เราก็ร้อยตรงนี้แบบนี้เลยง่ายๆเห็นปะ
อ่า อ่า ตะขอตรงกลาง
มันจะแน่นเนี่ย แข็งๆเลยเสร็จแล้วนี่ปุ๊บเรามาพันหนึ่งรอบ เห็นปะ นี่พันลงมาแบบนี้ใกล้นะนี่พันปุ๊บเห็นปะงัดขึ้น นี่แล้วก็งัดลงแบบนี้นี่ลักษณะนี้แค่นี้อยู่แล้วเห็นปะ
อ่า
เนี่ยเป็นไงได้พวงแบบนี้ดีปะ
อ่า
กล้าว่าแข็งแรงไหมดูตัวหนีบดิเราอยากได้เพิ่มข้างในอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ทำอีก
อีกสักสี่อันเราก็เอาลวดมาละร้อยเพิ่มเติมได้ดูสมมุติเราตากหมวกนี่
อ่า
ดูดิ ดู นี่เป็นไง ง่ายปะ
ง่าย
แล้วไม่ติดกันด้วยดู ที่ทำแบบเนี้ย ข้างนอกแปดข้างในแปดสลับฟันปลากันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ช่องช่องไฟ
มันมีช่องไฟอยู่เห็นปะ คือสมมุติเนี่ยอันนี้ก็ลมก็พัดอยู่เห็นไหม
อ่า
เห็นลมพัดไหมปุ๊บเนี่ย ลมพัดฝนตกเนี่ย เนี่ย นี่ประมาณนี้ ลมพัดฝนตกเนี่ยอะเนี่ย ติดไหมติดอ่ะมันไม่ติดกันเพราะมีช่องไฟมีความห่างถูกป่ะ
ไม่ติดเลย อ่ะ มันไม่พัน ใช่
อ่ะง่ายๆสำหรับการ ดี ไอ วาย นะเนี่ยที่ตากผ้าแบบพวงนะทำง่ายๆเลยยี่สิบบาทนี่ตะแกรงหน้าพัดลมเก่าวิธีการทำอันนี้ก็รู้อยู่แล้วทำง่ายๆเอา
อืม
เอาเชือกก็ได้แต่ถ้าเป็นลวดจะใช้งานได้นานหน่อยใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการทำพวงตากผ้านะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับดูก็ไง นี้ได้เลยเห็นป่ะนี่ เป็นไง นี่ง่ายป่ะสำหรับใครนะที่แบบว่าชอบกินน้ำสิงนะแล้วเหลือฝาแบบเนี้ยฝาเนี่ยเนี่ยฝาน้ำสิงเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยวันนี้ผมจะมา ดี ไอ วาย จากฝาน้ำสิงให้ดูว่าจะทำอะไรได้มาหนึ่ง หาท่อ พี วี ซี มาหรือว่าเป็นท่อนไม้ก็ได้หรือเป็นท่อนเหล็กก็ได้ที่มันแข็งแรงที่จะสามารถเจาะได้นะโอเคต่อมาเชือกเอาไว้มัดไว้ล้างได้โอเค ผมก็จะทำการมัดก่อนเลยขั้นแรกปับ มัดมัด มัดเอาแบบว่าให้มันอยู่เลยให้มันแน่นแบบถาวรได้เลย นี่ผมก็จะมัดง่ายๆแบบนี้ เงื่อนอะไรก็แล้วแต่ใครมัดเงื่อนอะไรเป็นก็มัดได้เลย แค่นี้อยู่เลยเห็นไหมแน่นปึ๊กไม่ต้องกลัว มัดสองข้างได้ลักษณะนี้เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่เสร็จแล้ว เราเอาฝามาเลย สิ่งที่มีอีกอันหนึ่งน็อตนี่ ปึ๊บ ผมก็เป็นใช้เป็นไขควงแม่เหล็กนะตัวนี้คือเนี่ยไม่มีหล่นอ่า ผมก็จะเอามายิงเลยปึก นี่ ยิงให้อยู่กึ่งกลาง นี่ยิงให้อยู่ลักษณะนี้เลยแบบนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จกันเนี่ย นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย ยิงได้ประมาณนี้นี่ก็จะได้แล้วที่ห้อยที่แขวนเนี่ยอ่าเสร็จแล้วเอาไปมัดไว้ตามขื่อตามแปได้เลยเดี๋ยวมาดูนี่พอเราได้แบบนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดอย่างดีเลยนี่เราก็มาแขวนแบบนี้ได้เลย นี่เป็นไงนี้ได้เลยเห็นป่ะนี่ เป็นไง นี่ง่ายป่ะเย้ย
อืม
รู้ไหมข้อดีในการทำแบบนี้คืออะไร
ผ้ามันจะแบบว่าไม่ไม่ติดกันเวลาลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดเนี่ยข้อดีคือคือลมพัดมาเนี่ยผ้ามันจะไม่ติดกันแล้วเวลา เวลาผ้าไม่ติดกันอ่ะมันจะทำให้ผ้าเราไม่อับไม่ชื้นนี่เป็นไงข้อดีเป็นไงหรือว่าใครมีแบบตำขื่อเนี่ยโดยโอตำขื่อตำแปเนี่ยยิงติดไปเลยใต้ทงใต้ถุนบ้านได้เลยแบบนี้ คือโคตรแข็งแรงเลยนะสำหรับปรับฝาน้ำสิงแบบนี้นะเนี่ยแข็งแรงจริงเห็นเป็นพลาสติกแบบนี้ก็เหอะเนี่ย ใช้งานได้เลย รับน้ำหนักได้ดีด้วยแบบเนี้ยอ่าถ้าใครทำแบบว่าไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะประยุกต์ต่อได้ผมแค่มาแนะนำวิธีดีๆ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ดี ไอ วาย จากฝาน้ำสิงดู ลมพัดมาผ้าไม่ติดกันเห็นปะเนี่ย
อืม
อ่า วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้านี่ด้วยนี่เลย กระจังหน้าพัดลม คือผมก็ทำไปสองคลิปแล้วล่ะแต่ผมไม่จันไปเจอประโยชน์อย่างหนึ่งที่มันเหมาะสำหรับการใช้งานมากๆตัวนี้ก็คือนำลวดเนี่ยสี่เส้นยาวประมาณ เก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะแบบนี้เสร็จแล้วพันกันเลยพันลักษณะนี้พันให้เข้ากันหรือใครจะพันให้สวยๆก็ได้นะได้หมดตรงเนี้ยเหลือไว้สองเส้นเอาสองเส้นพันตรงนี้เหลือไว้สองเส้น ง่ายๆฉีกออกแบบปั๊บเสร็จแล้วพัน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้พันขึ้นไป บั๊บเนี่ยลักษณะนี้ เนี่ยพัน พันล็อกไว้ถ้าเป็นลวดเนี่ยคือมันจะแข็งแรงหน่อยเป็นเชือกก็ได้ถ้าใครไม่มีลวดนะนี่ ปึ๊บ เนี่ยลักษณะนี้เห็นปะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยดูเสร็จแล้วดึงขึ้นจัดระเบียบให้มันตึง เนี่ยประมาณนี้เนี่ยดึงให้มันตึงเนี่ยจะได้ลักษณะนี้เห็นปะ อ่าบ้านใครมีคานหรือว่ามีที่ห้อยแบบนี้เนี่ยเอามาห้อยแบบนี้เลยใช่ปั๊บ นี่เห็นปะได้แล้วอ่าใครเราก็เอาเสื้อผ้ามาห้อยลักษณะนี้ได้เลยเห็นไหม เสื้อผ้าลูกเราเสื้อผ้าเราได้หมด ง่ายๆเห็นไหม ประหยัดพื้นที่ปะ ดูดิประหยัดพื้นที่ปะ อ่าเนี่ยนะและที่สำคัญนะที่ผมให้ทำแบบนี้เพราะอะไรมีข้อดีมาดูเนี่ยตรงนี้ที่มันโล่งๆนี่กางเกงในลูกเรา ถุงเท้าเนี่ยเอามาตากไว้ข้างบนแบบนี้ได้เลยเป็นไงง่ายไหม นี่ดูดิเนี่ยเราจะผ้าแบบนี้ก็ได้ใช่ นี่ผ้าแบบนี้ได้เลยนี่ นี่กางเกงในลูกเรา ปึ๊บเป็นถุงเท้าถุงเท้าก็วางวางไว้แบบนี้ได้เลยง่ายๆนี่เห็นไหมจบเลย ประหยัดพื้นที่ตากได้เยอะรับน้ำหนักได้ดี ได้หลายประโยชน์ด้วยและที่สำคัญนะถ้าใครไม่อยากทำที่ตากผ้านะ เอาไปทำที่ตากนี้ก็ได้ นี่ นี่ เอาไปทำที่ตากกล้วยตากหมูได้เลย ง่ายๆมา ก็สำหรับใครนะที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ อ่าสามารถตากผ้าห่มผ้าห่มหรือว่าเป็นไอ้พวงแขวนเสื้อผงเสื้อผ้าชุดชั้นในอะไรก็ได้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้าจากท่อ พี วี ซี หรือใครมีเศษท่อ พี วี ซี ก็ได้แต่ถ้าอยากให้แข็งแรงหรือว่าใครแบบว่าไม่อยากไปซื้ออยากแบบว่าทำไว้ใช้งานยาวๆผมแนะนำเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้วแบบนี้ ข้อดีคือมันแข็งแรงและมันใช้งานง่าย ตัดท่อมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นขนาดเจ็ดสิบเซนสองท่อน ยี่สิบเซนสี่ท่อน หนึ่งร้อยห้าเซนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าเซนสองท่อนอันนี้เป็นคานนะอ่า อันนี้ขนาดแปดสิบแปดเซนสองท่อน และสิ่งที่จะต้องมีเพิ่มเติมที่เราต้องไปซื้อคือ ข้องอ
กี่
หกอัน
หกอัน
สามทางสี่อันเดี๋ยวมาดูวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เรานำแปดสิบแปดเซน มาใส่ข้องอก่อนบับแล้วค่ะเนี้ย ทั้งสองอัน เสร็จแล้วใส่สามทาง เนี่ยทั้งสองอัน ดันให้แน่น ให้ตรงกันเล็ง เล็ง อ่า เสร็จแล้วให้เอา ท่อนยาว หนึ่งร้อยห้าเซนมาประกอบ ฐานบน ลักษณะนี้
เป็นคาน
เป็นคานกดทุบๆถ้าใครทำถาวรเอากาวทาได้เลยอ่าอันนี้ผมต้องประกอบกลับบ้าน เปิ๊บใส่อีกฝั่งหนึ่งบอยบอยดู เปิ๊บเอาให้ตรงนะ เปิ๊บกดลง คือให้มันแน่นน่ะ เนี่ยลักษณะนี้เสร็จแล้วกลับฝั่ง ปึ๊บง่ายไหม
ง่ายพี่
วิธีการประกอบนะดูไฟหัวบนก่อน ปั๊บกดลงหน่อยนึงใส่ล่าง กดลงทุบ นี่ ดูให้ตรงโอเค ในเมื่อตรงแล้วกลับได้เหมือนเดิม ใส่ท่อขนาดเจ็ดสิบเซน นี่ลักษณะนี้กดลงไป เอากาวทาได้เลยทั้งสองฝั่ง นี่ ปึ๊บ นี่ ราวตากผ้าง่ายๆสำหรับใครที่อยู่หออยู่ ใครที่อยู่หออ่ะหรือมีพื้นที่ประหยัดเนี่ยสามทางใส่ข้างบนอีกตัวหนึ่งขวางนะใส่ขวางอันนี้
อันนี้ อันนี้ใส่แนวขวาง
ใช่ทั้งสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
นี่ ปึ๊บ ต่อไป ข้อต่อยี่สิบเซนเนี่ยท่อนยาวยี่สิบเซน
เพื่อเป็นขา
เพื่อเป็นฐานเป็นฐานเป็นฐานรองมัน
เป็นฐานรอง
มา ถ้าวางแบบเนี้ยกระโดกกระเดกไหม
โดกเดกพี่
โดกเดกนะเดี๋ยวผมจะมีวิธี แก้ไขไม่ให้มันกระโดกกระเดกนะเวลาเราใช้งาน
มีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับสูตรเด็ดเลย ถ้าวางแบบนี้ปุ๊บมันจะกระโดกกระเดก หาข้องอมาเพื่อเป็นเพื่อเป็นขาเนี่ยใส่เข้าไป ลักษณะนี้ได้เลย นี่ ด้วยเนี่ยเป็นไง จบเลยทีเดียวมาดูวิธีการใช้งาน จะได้ลักษณะนี้ทำไมผมถึงให้ข้างบนแปดสิบแปดเซนเดี๋ยวผมเอาประโยชน์ให้ดูว่าทำไมที่ผมบอกว่าข้างบนต้องกว้างกว่าข้างล่างขนาดแปดสิบแปดเซนเพราะว่า ผมเป็นคนตัวใหญ่ เสื้อขนาด สาม เอ็กซ์ แอล ดูมันจะพอดีเลยเห็นปะอันนี้เสื้อเสื้อผ้าแฟนเราตัวเล็กอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะนี่เราก็ใส่แขวนได้เนี่ย สาม เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ได้หมดเป็นไง ง่ายไหมแบบนี้เนี่ยแบบนี้ได้เลยห้อยง่ายไหม
เหลือเหลือ ง่ายพี่
อ่าง่ายๆเลยข้างล่างทำอะไรได้บอย อ่าสามารถตากผ้าห่มผ้าห่มหรือว่าเป็นไอ้พวงแขวนเสื้อผงเสื้อผ้าชุดชั้นในอะไรก็ได้เห็นไหม
ได้
มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
จากท่อ พี วี ซี นะก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ